ใครจะซื้อรถคันนี้ต้องแย่งกัน
ทำไมต้องแย่งกันครับพี่
<laughs> อยากรู้ไหม
อยากรู้ครับพี่
เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวพาไปดู ซื้อคันอื่น ไม่ค่อยได้แย่งกันแต่ใครจะซื้อ
อ่ะ
Honda Jazz GK เนี่ย คือแม่งต้องแย่งกันน่ะ
ทำไมอ่ะ
เอาก็อยากรู้ดิ อยากรู้ก็ตามมาดิ
อยากรู้สิครับ
อยากรู้ก็ตามมาดิ นะ ซื้อรถมือสองทั้งคันนี่มันทำไมต้องแย่งกันด้วยวะ
มันแย่งกันขนาดนั้นเหรอพี่
<laughs> อย่างนี้ไปซื้อป้ายแดงดีกว่า
ใช่
นะเอา Honda Jazz GK ปี 2019 ตัวพิเศษ RS แม็กใหม่ยางใหม่ เอาดูทำไมต้องแย่งกันดูเบาะ
เบาะหนังรอบคัน
มีรอยนั่งไหมเบาะ
เกียร์ออโต้
เบาะมีรอยหรือรอยไหม
ไม่มีครับพี่
เป็นไงชุดแต่งเป็นไง
แม็กใหม่ยางใหม่
แม็กใหม่นะกระจกดำสเกิร์ตเป็นไง
รางน้ำฝนมีให้ด้วย
เป็นไงสไปเลอร์หลังเป็นไง
สวยครับพี่
รถไม่เคยติดแก๊สเป็นไงฟิล์มดำดีไหม
ดำดีสีไม่ตก
เป็นไง
ขาวสกปรกคบไม่ได้
รถเป็นไงสะอาดไหม
สะอาดครับพี่
รถไม่เคยติดแก๊สรถมือเดียว เอกสารอะไรครบป้ายแดงมือเดียว ทำไมต้องแย่งกันอยากรู้ไหม
อยากรู้เลยครับพี่
โอ้ถ้าแย่งกันอย่างนี้ซื้อป้ายแดงดีกว่า
ครับ
ไปโรดโบมีขาย
บ่มีขาย
<laughs>
เอาไม่ยังคือบ่มีขาย
ป้ายแดงเขาเซาผลิตขายแล้ว
โอ้
นะมันก็เลยต้องแย่งกันแล้วทำไมคันนี้ต้องแย่งกันอีกพี่
ครับ ทำไมต้องแย่งกัน
หนึ่งเลยเป็นรุ่นพิเศษ RS สองเลยรถสวยสภาพดีมือเดียวสามเลยรถใช้งานน้อย 50,000 โลสี่เลยรถไม่เคยติดแก๊สห้าเลยหาสภาพดีๆแบบนี้ยาก มันยากมันยากมันยาก
เข้าใจแล้วครับพี่
รู้ยังทำไมต้องแย่งกัน
อยากรู้รู้แล้วครับพี่
รู้แล้วใช่ไหม
รู้แล้วครับ
ก็บอกแล้วซื้อคันนี้ต้องแย่งกัน
ผมถ้าผมจะซื้อผมอยู่คิวที่เท่าไหร่ครับพี่คันนี้
<laughs> จะดูคลิปนี้ก็ inbox เข้ามาแล้วกันจะดูให้ <laughs> ให้ไว
ให้ไว
รีบยื่นเอกสาร ย้ำไม่รับเงินจองเด็ดขาดใครเอกสารผ่านก่อนคนนั้นเอาไปใครซื้อสดคนนั้นเอาไป
ผมจะจอง100,000ได้ไหมพี่
จอง100,000เลยเหรอ
ครับ
เอาจะจองมาเดี๋ยวล็อกให้คนแรกเลยกันแล้วกัน
เอาไหนบอกว่าไม่รับเงินจองไง
<laughs> เอาแต่มึงเอาจริงอ่ะ
ถ้ามึงจองจริงใช่ไหม
แต่ที่ร้านฟรีจองนะที่ร้านฟรีจอง
ครับ
ไม่ได้เสียเงินจอง นะแต่ถ้าอยากจะล็อกรถไว้จริงๆก็เลขบัญชีต้องเป็นเลขบัญชีบริษัทเท่านั้นย้ำอย่าเป็นเลขบัญชีส่วนตัวนะ
ครับ บริษัทชื่ออะไรครับ
ดีที่สุด Car and Service นะเครื่อง 1,500 เดิมๆแล้วรู้หรือยัง ซื้อรถมือสองคันนี้ทำไมไม่ต้องแย่งกันรู้ยัง
รู้แล้วครับพี่
โอเค
สวยมากมันสวยมาก
นะ ผ่อน 7,000 ตลอดสัญญารุ่นพิเศษ RS สภาพใช้งานน้อยช่วงล่างดีแม็กใหม่ยางใหม่ชุดแต่งครบครัน และที่สำคัญป้ายแดงไม่มีขาย มือสองหาสภาพนี้ยาก1ใน100สภาพ1ใน100นะแล้วก็พิเศษอีกนะของขวัญนะไอเสียมรถซิ่งจัดให้ซื้อคันนี้ผ่อนคันนี้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ซื้อคันนี้ 7,000 ผ่อนคันนี้ 7,000 แต่คันนี้ซื้อเงินสดโอนเล่มให้เลย แถมซื้อ1คันแถม1คันโอเคไหม
โอเคครับ
เป็น Honda Wave 110i ป้ายแดงโฉมใหม่ล่าสุด ไม่ใช่รถตกรุ่นนะ คือ รถอยู่ศูนย์ป้ายแดงเลย เอามาแถมให้เฉยเนี่ย
โอ้โห โคตรสุด
เอามาแถมให้เฉยเนี่ย
โคตรสุด
เอาให้กำลังใจให้เสียไม่ง่าย ฝากกดไลค์กดแชร์พิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
ไอเสมของแท้ของจริงแน่นอน พูดคำไหนคำนั้น แจกจริง ลูกค้าได้รถสวยได้รถแถมอีกด้วย กดแชร์ไปวัยรุ่นจ๋าแก้ว